พาร์คพารากอนแตก หลังฟูจิอิคาเสะโผล่เซอร์ไพรส์แฟนไทย โชว์เพลงใหม่ครั้งแรก คาเซเทเรียนไทยนับพันรวมตัวกันโดยนัดหมาย เมื่อฟูจิอิคาเสะนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังชาวญี่ปุ่น เตรียมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษอย่างเพลงฮาชิโกะมาโชว์ที่ไทยครั้งแรก กลางลานพาร์คพารากอนเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา งานนี้เหล่าแฟนๆ ต่างมารอพบกับศิลปินที่รักอย่างคาเซกันตั้งแต่เช้า แม้ฝนจะตกก็ไม่มีหวั่น ตั้งใจรอกันอย่างไม่ย่อท้อ และเมื่อถึงเวลาขึ้นโชว์ คาเซได้ปรากฏตัวพร้อมกับชุดสุดอลังการจาก MV เพลงฮาชิโกะ ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับนับพัน เสียงกรี๊ดดังสนั่นลั่น ถือเป็นการสร้างปรากฏการณ์ลานพาร์คพารากอนแตกกันอีกครั้ง นอกจากโชว์เพลงใหม่แล้ว แฟนๆ ยังได้ฟังเพลงโปรดที่เรียกได้ว่าโด่งดังจนฟังกันทั่วบ้านทั่วเมืองอย่าง ชินุโนกะอีวา มัตสึริ และมิชิเตยุคุอีกด้วย แต่คาเซเทเรียนไทยไม่ยอมให้เจ้าของงานเซอร์ไพรส์อยู่ฝ่ายเดียว เมื่อเหล่าแฟนคลับร่วมใจกันร้องเพลง Happy Birthday เพื่อเป็นของขวัญและคำอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้กับคาเซ
Happy birthday to you ฟูจิคาเซ
Birthday, dear Kaze-kun. Happy birthday to you.
บรรยากาศเต็มไปด้วยความน่ารักและความอบอุ่นอย่างมาก คาเซยิ้มจนแก้มปริ พร้อมเสิร์ฟภาษาไทยน่ารักน่ารักกลับมาอย่าง สบายดีไหม สบายสบาย คนไทยน่ารัก และขอบคุณครับ
สบายสบาย คนไทยน่ารักมากขอบคุณมากครับ You
หลังจบการแสดง ฟูจิอิคาเซได้ลงมาเซอร์วิสแฟนๆ ชาวไทยกันอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเอง หว่านโมเมนต์เสิร์ฟความน่ารัก ทั้งถ่ายรูปจับมือ พร้อมแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับอย่างถ้วนหน้า เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตฟรีที่ฟินที่สุดในชีวิตเลยทีเดียว แต่เมื่อขึ้นชื่อว่าคอนเสิร์ตฟรีก็ย่อมมีดราม่า เมื่อมีผู้คนที่อยากชมคอนเสิร์ตและเก็บภาพบรรยากาศจำนวนมากไปยืนแออัดกันบนสถานีรถไฟฟ้า สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้โดยสารที่ใช้เส้นทางนั้น โดยมีบุคคลในเหตุการณ์มาโพสต์ผ่านแอปพลิเคชัน X จนเกิดเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการและมารยาททางสังคม ซึ่งประเด็นนี้ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญให้กับทุกฝ่ายได้ตระหนักถึงปัญหาทั้งส่วนบุคคลและส่วนรวมกันเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ